โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คลาสสามกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับอาชีพ Archbishop นะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่เป็นสายอโดรามัสนะครับ เนื่องจากว่า อ่า มีเพื่อนๆนะครับเขาถามกันเข้ามาว่าเนี่ย ผมว่าเล่นไอ อ่า High Priest เนาะ High Priest Priest High Priest อะไรพวกนี้เป็นสาย Holy Light นะครับผมแล้วก็มีคนเขาแบบว่าเอ้ยสนใจอยากเล่นนะครับ แต่ว่า key item หลักของ สาย Holy Light นะครับผมอันนี้ผมขอใส่เป็นเซตของอ่า Bishop ไปละกันนะครับ พอดีว่า ขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ มัน อ่า ค่อนข้างขี้เกียจถอดไม่ใช่อะไรนะครับผมแต่ว่าไอเทม key หลักของสายนี้นะครับก็คืออ่าต้องมีหมวก Magical feather นะครับ เพราะว่าอ่า Holy Light เนี่ยปกติ damage มันเบานะครับผมอ่ะเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูแบบไม่ใส่หมวกให้ดูก่อนนะครับปึ๊บ ปึ๊บของตามนี้นะครับ ค่อนข้างจะ full เนาะอ่ะเป็นคอร์สฟ้าบิชอปเนาะแล้วก็อันนี้เป็น อ่า Shadow Bishop นะครับผมเดี๋ยวลองยิงให้ดูกันนะครับ แบบไม่ใส่หมวกนะปึ๊บ เปี้ยงพันห้านะครับ พันสี่นะครับผม ปึ๊บพันห้านะครับปึ๊บ พันห้านะครับเบาเบานะครับกว่าจะปิดมอนได้นี่คือก็น่าจะ อ่าลากเลือดนิดนึงนะครับผม แต่ว่าถ้าเราใส่หมวกเข้าไปปุ๊บเนาะปุ๊บ อ่ะยิงเปี้ยง หกพันนะครับผมอืมนะ ปึ๊บอ่ะอีกทีหนึ่งห้าพัน ห้าพันเจ็ดนะครับผมหกพันนะครับหกพันนิดๆนะห้าพันเจ็ดครับก็ประมาณนี้เนาะเนี่ยอันนี้แบบ ก็เออถ้ามัน damage ประมาณนี้นะครับก็อ่าปิดมอนได้เร็วขึ้นนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าเราแบบถอดของถอดอะไรพวกนี้ที่เราก็ใส่ใส่เป็นเซตปกติตอนเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะยิงได้ประมาณ สี่พัน สี่พัน ห้าพัน นะครับผมที่ผมเคยเล่นมานะอืม ก็เลยคำถามว่าเนี่ยแล้วถ้าเราไม่มีไอ้หมวก Magical feather เนี่ย เล่นยังไงนะครับผม บอกหน่อยอยากเล่นนะครับก็โอเค อ่ะสิ่งที่เพิ่มของ damage ของ Holy Light ได้เนี่ยที่แบบเพิ่มแบบเบิ่มๆได้เลยนะครับผมก็คือใช้ buff ของ Soul Linker นะครับผมก็คือชื่อ buff ว่าอ่า Soul of Peace นะครับผมที่ Soul Linker เขาอัพได้นะครับก็จะทำให้อ่า Holy Light นะครับแรงขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือห้าเท่านั่นเองแล้วก็อ่าใช้ เอส พี เพิ่มขึ้นอีกห้า ห้าเท่าด้วยกันนะครับผม ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะคือมันกิน เอส พี มากขึ้นแต่ว่าทำให้ damage แรงขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวผมลอง test ให้เพื่อนๆดูกันก่อนละกันนะครับผมแบบว่าไม่ใส่หมวกเนาะอ่ะดู damage อีกทีหนึ่งนะครับผมของ status ตามนี้เลยนะ อ่ะผม buff เอ บี ด้วยลืมเมื่อกี้นะครับปึ๊บปึ๊บ โอเค มายิงเข้าไปนะครับ ทีแรกติดแอนิเมชันแป๊บหนึ่งพึบพึบ ยิงเปี้ยง พันห้านะครับผม พันหกนะครับ พันห้านะ พันหกนะครับผม damage น่ารักนะพันห้านะครับผมเนี่ยครับผมปึ๊บ เนาะ damage มันก็จะอยู่ของกองหลักพันนะครับผมพันพันห้าพันหกนะครับถ้าต่ำลงเลเวลต่ำลงนี่ก็จะประมาณสักแปดร้อยเก้าร้อยนะครับผมก็จะปิดมอนได้น่าจะลากเลือดได้เนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราใส่หมวกเข้าไปนะครับผมปึ๊บ ยิงเข้าไปปึ้ง ห้าพันแปดนะครับผมปึ๊บ ห้าพันเก้าเนาะเกือบหกพันเนาะปึ๊บ ห้าพันแปด หกพันนิดๆนะครับผมห้าพันเก้านะครับผมปึ๊บห้าพันเจ็ดเนาะ หกพันหกนะครับ อ่ะห้าพันเจ็ดนะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อมาก็เดี๋ยวผมให้ถอดหมวกนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้โซลิงเขา buff ให้เนาะก็เป็นโซลิงตัว นานนานตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับเพราะว่า ไอ ดี นั้นมันเป็น ไอ ดี รองผมนะอ่ะเดี๋ยวผม buff ก่อน Soul of Peace นะครับผมปึ๊บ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 แหมมืดแล้วครับปิดไฟนะมาเดี๋ยวลองลองยิงดูกันนะครับปึ๊บ เปลี่ยน เจ็ดพัน นะครับผม เจ็ดพันสี่ นะครับ อืม เจ็ดพันเจ็ด นะครับ เจ็ดพันแปด เจ็ดพันหก นะครับผม อ่า แปดพันหนึ่ง ด้วยนะ อ่า เจ็ดพันห้า นะครับผมเห็นไหม พอเล่นได้นะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับคือมันกิน เอส พี ค่อนข้างเยอะนะครับผมเนี่ยอ่ะ ก็ห้าเท่าเนาะห้าเท่าของ Holy Light ปกติก็คูณห้าเข้าไปจากสิบห้าก็เป็นประมาณเจ็ดสิบห้าหน่วยนะครับผม นะครับผม แต่ damage ก็แรงขึ้นนะครับผม คำถามต่อมานะครับผมอ่า มีคนเขาถ้าบอกว่าเอ้ยอยากลองเห็น Soul of Peace ใส่มาเสร็จปุ๊บแล้วก็ มีหมวก Magical Feather ด้วยนะครับผมมันจะแรงจัดขนาดไหนนะครับปะเดี๋ยวลองให้ดูปุ๊บ อ่ะอันนี้แบบมีหมวก Magical Feather เรียบร้อยนะไม่ใส่ใส่การ์ดใส่เลยนะครับยิงเข้าไปเปรี้ยง สามหมื่นหนึ่งนะครับ แม่เจ้าสองหมื่นแปดนะครับ สามหมื่นหนึ่งนะ แต่ ก็จะเห็นว่า เอส พี เรานั้นกินไปชนิดที่แบบว่าแหลกลานครับแต่ว่า ช่วงมอนเริ่มต้นอ่ะเราไม่ต้องแบบยิงแบบสามหมื่นสี่หมื่นขนาดนี้ก็ได้นะเราใช้แค่ เจ็ดพันอย่างเงี้ยเออก็เพียงพอแล้วนะ แล้วหมวกเนี่ยก็ไปใส่อะไรครับก็ไปใส่พวกอ่าเซริลิบอนหรือรัสโรสอะไรพวกเนี้ยก็ได้นะครับหรือถูกๆก็สคูลแคปอะไรพวกเนี้ยเนาะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคแต่ว่าอ่า วิธีแบบนี้มันจำเป็นจะต้องเปิดสองจอนะครับ เปิดมาแป๊บหนึ่งหรือว่าเออมีเพื่อนคนไหนที่เขาเล่น Soul Linker เนาะก็ให้เขาอัพไอ Soul of Peace มานะครับ ช่วยในการ boost damage ให้กับเราเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่แนะนำให้เตรียมเอาไว้นั่นก็คืออ่าสตรอเบอรี่นะครับของฟืน เอส พี ที่ค่อนข้างราคาไม่ค่อยแพงนะประมาณพันซินีนะครับที่ผม เห็นมาเนาะอันนี้คือดีว่าผมฟาร์มมาก่อนละนะครับผม เตรียมเตรียมเอาไว้นะครับ อ๋ออีกอันนึงนะครับก่อนที่เราจะได้อ่า Cross Booster อันนี้เนาะก็ ถ้าใครมีงบนะครับผม ก็ลองไปดูไอ อ่าประดับ pendant กับ earring ของ Acolyte นะครับผมเพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งที่มันเพิ่ม ความแรงของ Holy Light ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็มาเป็นไอเดียให้เพื่อนๆเลยนะครับเผื่อแบบว่าบางคนบอกเอ้ยอยากเล่น อ่า Priest High Priest ที่ ไม่ต้องแบบ เอ่อที่สามารถเก็บเวลเองได้อะไรได้ทำ damage ได้ให้กับตี้ได้แล้วก็ช่วย buff ได้ในบางจังหวะเนี่ยเออก็ลองดูนะครับหา Soul Linker มาช่วย buff นะครับผมผมก็เล่นเอาไว้นานละนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นไอเดียนิดนึงนะครับอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเวลาเราเปลี่ยน map นะครับข้อควรระวังก็คือไอ อ่า skill เนี้ยมันสามารถโดนลบได้นะก็คือถ้าเราเปลี่ยน map อย่างเงี้ยมันก็จะหายนะครับอ่ะอย่างผมเดี๋ยวกลับเมืองพรนะครับมันเป็นการเปลี่ยน map เนาะปึ๊บ โอเคเห็นไหมมันจะหายไปนะเราผมลองยิงดูนะถอดหมวกแล้วเนาะโอเค ปึ๊บ เห็นไหมมันหายนะ buff มันหายนะครับดังนั้นเวลาเราเปลี่ยน map เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูดีๆนะครับผมเผื่อ เผื่อ buff หายเราจะได้เออเอา Soul Linker มา buff อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมาแชร์ไอเดียให้เพื่อนๆว่าเอ้ยถ้าเราไม่มีไอหมวก Magical feather แล้วอยากเล่นสาย Holy Light นะครับผมก็แนะนำว่าให้หา ไอ ดี ลองนะครับผมก็ ไอ ดี เดียวกันใน จี Enjoy นั่นแหละสร้างมาอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ปั้น Soul Link นะครับเก็บเอาไว้เนาะแล้วก็อัพ skill ไอ Soul of Peace นะครับผมมาจะได้ มา buff ให้กับความแรง Holy Light ได้นะครับผมแทนหมวกเนาะแล้วหมวกเราก็ไปหา หมวกตัวอื่นแทนนะครับอย่างหมวกเซรีนแล้วหมวกแรดโรสอะไรพวกเนี้ย จะได้ boost damage ตรงนั้นได้ขึ้นนะครับผมขึ้นได้เนาะก็น่าจะยิงขึ้นหมื่นได้นะครับผม แต่ว่าก็อย่าลืมพกเรื่องของตัวปั๊ม เอส พี ไปด้วยนะครับ ก็แนะนำก็เป็นสตรอเบอรี่นะครับหรือไอ อ่า small mana ก็ได้เนาะ นะครับผมถ้าใครมีนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมหรือถ้าใครเข้ามารู้สึกเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับผมแล้วก็ได้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ